คันลุกแล้วมันจะมีคำเว้านั่นเว้านี่มันว่า <laughs> อะไรฮะจะนะ กะเพราหมูสับนะจ๊ะ กะเพราหมูสับ มีหน้าผัดแล้วมั้ง ซอสไปสิเบิดนี่ แม่น่ากินไปล้างไปเลยเนี่ยเนาะ แม่น่าบ่ใส่ของเก่าดิ เราใส่แล้วเราจีบไปบัดนี้สิใส่กับบ่มีบัดที่เนี่ยอยู่ใส่แล้วบัดนี้ซ่อนน่ะ ไม่มี แล้วใส่แล้วเราจีบไปล้างพร้อมได้กิ่งหาสิใส่กับบ่มีบัดที่ไม่หาเนี่ย เราต้องใช้ของเก่าไปเรื่อยๆก่อนนะคะ
หมูสับไม่ใช่หรอ
เออ มันปนกันนะเก่งสร้างหัวมันทำหมูชิ้นมันเลิศเด้อ เวลาผัดไปแล้วเป็นแผ่นเบลอบลามันสวย
เขาอยากกินหมูสับ
มันบ่กินดอกมันมาซื้อ
เอาสิ
บักเอ็มนะ
อ๋อ
มันทั้งสับทั้งอันขินในเกมมันปนกันใช่ปะ
อ๋อปนกัน
สับก็อีตัวนี้ไงนี่ไง
อ๋อ
กระซางหัวมันถอ
เราเหมือนเราให้สองอย่าง
อามาเลยแต่นะฮะมา มันก็เลิศกันอย่าง
เลิศเลิศ
ก็เฮ็ดให้มันเลิศนั่นล่ะคนจะมาซื้อดี เฮ็ดบ่เลิศคนมาทีเดียวได้จ้าหายจ่อยจ้าสิบอกให้ ของเฮาคนมาตลอดก็เพราะเราทำดีไง อีหลีเด้อ ทำดีได้เยอะอร่อยด้วย ถ้าบ่อร่อยคนมามานะจ้า อันนี้มันอร่อย เสียบ อันนี้กล่องอันนี้มันหัดปรับเลยได้กิ่งมันเลิศ ซื้อมาถูกแล้วที่นี่ เราเข้าร้านถูกแล้วไง
อืม
ร้านนี้เขารู้จักว่าแม่หอยต้องใช้แบบนี้แบบนี้แบบนี้จ้ะ
เบา
เอาใส่แบบมันใส่ง่ายไหมแบบเขาบ่ได้คืดยากไหมกิ่ง
อันนี้กล่องไฮโซไหม
ทำไม ไฮโซละเนาะกระเบื้องในเปียง
เออ
ถ้าเบิ้งแม่สิเฮ็ดให้เบิ้งนั้นมันสิดังกับบันดี
เออครับ
เลิศปะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมมันสวยไหมกี้
อืม
ห้ามอะไรจ้ะนะ
ไหน
เนี่ยมันจะ เนี่ยก็เสร็จสิ้นตระกูลไทยแล้วนะ
เออ
เสร็จแล้ว และตำไทยนะจ๊ะ ตำไทยต้องเอาออกจากนี้นะคะ คอยซื้อขนมนะจ้า คอยซื้อขนม ถนนจ้า ถนนสี่เลนจ้า บ่เผ็ดเป็นบ่เอ็ม ใส่พริก2 หน่วย
อ๋อพอดีพอดี
เออ ตำไทยนะคะ โอ้ยโอ้ยมันก็เด่นออกสิ อุ้ยอุ้ยตำไทย ลืม
เออเออหาอะไร
น้ำปลายุพุ่นเห็นอยู่เหมือนเศร้านี่ น้ำปลาเนี่ยใส่14ไม่ได้นะคะน้ำปลาอันเนี้ยมันเค็ม
ปลาทิพรส ตึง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  มันเป็นมาดาเป็นลูกคุณนายไปเลยอ่ะ
มา คุณนายแต่ว่ามาตำหมกฮุงจ้ะ
อืม
คุณนายตำส้มนะคะ
ไว้ต่างประเทศเขาก็มีตลาดประเทศไทยเขาก็ใส่ชุดนี้แหละตาม แม่ค้าต่างประเทศ
เมื่อนี้ก็เป็นคุณนายจะมือแน่
อืม
ใหญ่จะเป็นคนใส่ล่ะ
หลายๆคนบอกว่า เห็นพุงแม่มาหลายวันแล้ว <laughs> วันนี้คือ
มื่อนี้บ่เห็นมันปะ
เออวันนี้คือชุดแบบว่า
ชุดปกปิดเนาะ
ชุดปกปิด
เอาหมู่บ้านเนี่ยแม่ก็โชว์สัดส่วน
อืม
เซ็กซี่แต่มือเศร้านี่ค่ะ
เออ
เออ <laughs> สุเหมือนปลาหนาปลาหลังมันบ่จ๊ะ
เออ
สุมือปลาพุงค่ะ
นมคือหล่นลง
เออเนาะ มันบ่หล่นได้เก่งแม่แก้ให้เบิ่งก็ได้ มันก็อยู่จั่งซี้ล่ะ เสียมันพาเป็นน่ะ
ทำข้าวผัดกะเพรา
มันสวยนะ เห็นไหมกล่องก็ไฮโซนะ ถุงก็ไฮโซนะ ใส่แล้วมันก็ไฮโซจ้ะ ไอเอ็มเรียบร้อยแล้วเขาเธอไป80นมมันก็อยู่นี่อยู่ด้วยละกิง ต่อไปจะเป็น
ไปแล้วหมดแล้ว
ไม่มี จะเกี่ยวกระเทียม
อ๋อเหรอ
บ่เคยวางงานหรอก จะเกี่ยวกระเทียมนะจ๊ะ โอ้ยเก่งอ่ะเอาไปล้างบอกไม่น่าหน้าไปล้าง เออเอาไว้เลย จะให้แม่นาไปล้าง เจียวกระเทียมเองนะคะ มันยังหอม ถ้าเราซื้อมามันไม่หอมนะคะ ถ้าเราซื้อยังไงก็ไม่หอมค่ะ อันนี้เราเจียวเองนะคะ
เจียวเองคือหอม
หอมจ้ะ มันยังไม่โฟด ยังไม่ ได้ จ้า ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ มาใกล้ๆ กันหนึ่ง มื้ออื่นมาใหม่เด้อจ้าเด้อ ห้ามหาจ้า จ้า มาใกล้ๆ กันค่ะ แต่ว่าเก่งกับผิดแปลกอยู่เด้ มันไม่ร้อนนะ มันเป็นเสียแบบใดวะ บ่ฮ้อนน่ะ คิดว่ามันสิฮ้อนน่ะ
เหมือนไหมพรม
ถ้าไหมพรมมันฮ้อนเด้ มันเป็นผ้าอีหยังวะ มันไม่ร้อนเลยอ่ะ ผู้หญิงก็เก่งๆ เนาะ ขับรถคันบักใหญ่เนาะ มีแต่ผู้เก่งๆ มีแต่ผู้รวยๆ เลิศหลาย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เออ มานำกันมั้งหันบ่แม่นบ่ มาคนละคัน อ้ายกระเทียมมันถืกตา มันแสบเด้เก่ง
หอมยัง
หอมได้ เวลาเขาปิดแล้วมันก็สิแหมพอดี เพราะมีความร้อนมันนั่นไง ถ้าเฮาแบบว่ามันจนว่าผิดสีแล้ว แล้วเฮาค่อยมาปิดแก๊สมันจะไหม้เลยอ่ะ อันนี้มันจะพอดี
มันก็จะสุกข้างนอก
ใช่ อันนี้มันจะสุกพอดีเลย มันจะเหลืองหอมพอดีเลย มันก็ได้แล้ว มันยังไม่กรอบนะเก่ง เอาใหม่ก่อน มันยังไม่กรอบนะ หอมปะยาย บ่หอม คันว่าหอมย่านเฮาได้นาน เออ ได้แล้วสิ เรียบร้อยจ้ะ อุ้ย มันยังฟดบอบๆ อยู่ด้วยนี่ กลัวมันไหม้ไง
ไม่ มันไม่อร่อยหรอก
โว้ย มันก็ขมตัวเนาะ ให้มันเหลืองอุยหุยนะคะ เนี่ย พอแล้วทีนี้ จะดูดกาแฟต่อจ้ะ
มาดามเนาะ
มาดามต้องกินกาแฟ
อืม
หิว